ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดมากกว่าธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ บังคับควบคุม ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรม แต่ละธรรม ให้ธาตุ ถูกดึงดูดบ่อเกิด ประกอบ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานสถานที่ ให้ธรรม แต่ละธรรม ที่รวมเป็นกระแสธรรม เดินทาง ครอบคลุม รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมแต่ละธรรม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ประกอบเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ ให้กับธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เดินทาง ขยาย ขอบเขต พื้นที่รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากต้นแบบศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นต้นแบบ ดึงดูดบอกเกิด ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากการดึงดูดบอกเกิดของธรรมทุกธรรม เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สำเร็จสมบูรณ์ ตลอดเวลา เกิดเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ กำกับ บังคับควบคุม ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน เป็นทาน ศีล สมาธิ ดำเนินชีวิตมักน้อยสันโดษ ชีวิตที่ละชั่ว ทำดี ละเอียด ผ่องใส ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตราดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย อยู่เป็นทาน ศีล สมาธิ อยู่กันเป็นพี่น้อง ประคับประคองตรวจตราดูแล พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน สร้างโอกาส รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นสำเร็จตลอดเวลา ร่างกายของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประกอบขึ้นจาก ธาตุ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ธาตุละเอียด รวม อยู่ มีศูนย์กลางณแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ขยาย ขอบเขต ซ้อนธาตุหยาบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เดินทางจากส่วนธาตุละเอียด ที่เป็นแกนกลางธาตุ ละเอียด ที่ขยายซ้อนธาตุหยาบ กิเลสที่มีมาก ในธาตุหยาบ มีน้อยในธาตุส่วนละเอียด ถูกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ที่มีจำนวนมีปริมาณมีกำลังที่มากกว่า ธรรมกิเลส ที่รุกจากส่วนละเอียดของธาตุ เข้าสู่ส่วนหยาบของธาตุ ที่มีธรรมกิเลสไหลเวียนอยู่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโรใหม่ๆรวมเป็นกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร เข้าแทนพื้นที่ ของธรรมกิเลส ยุติการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ จากร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ที่ทำให้เกิด บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับ ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร ทำร้าย ทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับปิดบังไม่ให้รู้ ว่าเกิดจากการยึดธรรมยึดธาตุของกิเลสที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ กิเลสยึดพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสรวมอยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ มาก บังคับควบคุมธาตุที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ทำให้คนสัตว์สิ่งของเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ รวบรวมรักษากิเลสไว้มาก รวบรวมรักษาธาตุที่กิเลสบังคับได้มาก กิเลสที่มีอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิด ซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิดธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆ ดึงดูดบ่อเกิดธาตุให้รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้กิเลส เดินทางไหลเวียนรวบรวมรักษากิเลส กิเลสในร่างกายคนสัตว์สิ่งของดึงดูดบ่อเกิด กับกิเลสที่อยู่ในร่างกายซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ที่อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของในร่างกาย ของซากคนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของรวบรวม รักษาซาก คนสัตว์สิ่งของ นำมาเป็น อาหาร นำมากิน นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ซาก คนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ให้ธาตุ ที่กิเลสบังคับได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมได้ เป็นแผนผังสำเร็จกทมขอ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ที่เป็นทาส รับใช้ ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานสถานที่รวบรวมรักษากิเลส ที่ได้จากธรรมทุกธรรมถูกกิเลสดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นศัตรูคู่อาฆาต มาดร้ายเบียดเบียนจองเวร ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ ที่เกิดจากกิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเกิดจากกิเลสยึดพื้นที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของในร่างกายของซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของเป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใสไม่ปิติ ไม่เบิกบาน ไม่รู้ว่าถูกกิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ถูกกิเลส บังคับหลอกลวงยุแย่ ให้คนสัตว์สิ่งของเป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ปิดบังหลอกลวงไม่ให้รู้ ว่ากิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากร่างกายซากคนสัตว์สิ่งของ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้คนสัตว์สิ่งของเกิดแก่เจ็บตาย สร้าง แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติทำลายอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เสื่อม สภาพเสื่อมราคาเสื่อม สูญ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทัสโร ร่างกายคนสัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มักน้อยไม่สันโดษ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้รวบรวมกิเลสรวบรวม แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้อยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราว ที่กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จขึ้น นำเสนอ ให้ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่กำกับบังคับควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่ปล่อยวาง คนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่น ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลส เดินทาง ไหลเวียนขยายขอบเขต เข้าสู่ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นกิเลส เพื่อนำธรรมกิเลส ไปเป็นของนิพพานธรรมกิเลสนำธาตุ ไปเป็นของนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ปรับปรุงพัฒนาธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อให้ธรรมทุกธรรมถูกดึงดูดบอกเกิดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการแยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ครอบคลุมทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อฐานสถานที่รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรสำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร